สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะพามาหาเห็ดปาล์มนะครับเด้อ มาครับหาเห็ดปาล์มกันครับ โอ้บานมัดโอ้ เห็นบ่ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ไข่เห็ดปาล์มพี่น้อง ดอกนี้ ใหญ่ๆอวบๆ นอ นี่ต้องได้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะจวดแจ๋ว ไปครับพี่น้อง เดินต่อครับ ดูเห็ดครับดูเห็ดปาล์มครับ แล้วก็หาตามขี้เค้กนี่แหละครับพี่น้อง มีบ่เนาะ มีบงกบกันพี่น้องเอ้ยนี่
แต่มีไข่มันแท้ๆ
ทอดดิเนาะ ทอดคือสิแซ่บ
นี่คือคุณบานนะจุ่มเนี้ย
ว้าวนี่ไงพี่น้องพบแล้วหนึ่งดอก หนึ่งดอกครับหนึ่งดอก เห็ดปาล์มด้วยครับเห็ดปาล์ม ไปครับลุยกันต่อเดินหน้าต่อไป นี่ไงครับพี่น้อง นี่ไงครับ นี่ ไปลุยไปครับพี่น้อง ลุยกันต่อ โอ้สาวทิวบอกอยู่พี่อยู่พี่ ว้าวครับพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ตะปุตะปิตะปุตะปิ เห็นบ่เห็นบ่ ดอกยังน้อยน้อย เก็บเลยครับพี่น้อง นี่มาครับ ลุยกันต่อเลยครับพี่น้องว้าว เก็บเลยครับพี่น้อง ของของดีหายากเด้อนี่ พี่น้อง ทำนี้เขาก็เอาพี่น้องเลย ว้าวว้าวว้าว เป็นหมู่แบบนี้ไหม เป็นจุ่มเป็นจุ่มแบบนี้ไหม จุ่มนี่น่าจะออกดีอยู่พี่น้อง จุ่มนี่ดอกนึงดอกนึง จุ่มนี่สวย ปั่นเห็ดเพาะไก่ตะเปาะตะเปะ ดอกเดียวมันน้อยแห้งเขาก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ นี่ ดอกน้อยดอกน้อยก็ถมไว้ก่อน ดอกน้อย นี่เอาจุ่มนี้ก่อน หกเลือกแต่หน่วยใหญ่ โอเค ไปกันต่อเลย ไปกันต่อเลยครับ นี่อีกสองดอกครับ โอเค นี่ออกเป็นจุ่มจุ่มเลย สวยใส่ถุง ไปครับไปต่อครับ ไปเลยครับ ยาวๆกันไปเลย ว้าวนี่ไงครับพี่น้อง ว้าวปาดโตโอ้ยขมุกเถอะละพี่น้อง นี่นี่นะโอ้ย สำไข่ไก่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยโน่ มุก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  พี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อสะออนสะออน ดอกใหญ่ใหญ่ ว้าว แพ็คคู่เลยครับนี่แพ็คคู่แพ็คคู่ดอกบาน โอเคครับไปต่อครับลุยต่อ ยอดตำลึงก็งามงามเลยพี่น้อง ยอดผักก็งามงาม มุกมุก ตำลึง มีแต่ตำลึงทั้งนั้นเลยนี่ งามงาม เอาลุยต่อครับ ปาดยอดตำลึงไหมพี่น้อง ไปส่งเกือบสำนิ้วก้อย มุกมุกมุก นี่พี่น้องนี่เสาทิวนี่พี่น้อง เอาใส่ถุง เดินต่อครับพี่น้อง ได้เก่งนึงเลยพี่น้องเอ้ย ลุยต่อ เก็บยอดตำลึงกันครับพี่น้อง ยอดอวบอวบยอดอวบอวบ ยอดอวบอวบเลย เราจะไปผัดใส่มาม่าครับยอดตำลึงอวบอวบสวยๆ เดี๋ยวเราจะไปรวมยอดกันอยู่ที่รถนะครับ นี่ครับพี่น้อง พอได้อยู่นี่ ค่อยๆเขี่ยไปครับค่อยๆเขี่ยนี่ก็จะได้ครับ พอได้อยู่นี่ตะปุตะปิตะมุตะมิอยู่ นี่ดอกหนึ่งนี่ ต้องสังเกตดูดีๆครับถ้าไม่สังเกตไม่เห็น นี่พี่น้องดอกหนึ่งนี่ เห็นบ่ มันออก มันออกไม่เป็นกลุ่มมันออก ทีละดอกสองดอก
ตายแล้ว พากันจะไปหาทำพุทธ
บาดพี่น้อง
พุทโธ ผู้ทิ่มถุงไว้พุ่นเลยสาวทิว
ปาด ปาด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  ปาดพี่น้อง บานบาน ปาดพี่น้อง พี่น้องปาดทุ เห็นอะไรนี่ ปาดทุสะออนเด้ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้นะครับเนาะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเห็ดก่อนครับ ขอบคุณครับ